สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์เตือนโหมดื่มน้ำมากไปก่อนหลังฉีดวัคซีนอาจเป็นอันตราย เป็นอีกหนึ่งข้อมูลสุขภาพที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยพลอากาศโทนายแพทย์อนุตรจิตตินันท์ประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเผยถึงเรื่องราวของคนไข้เคสหนึ่งที่เกิดอาการชักหลังจากเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดเพราะความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดื่มน้ำว่าจะต้องดื่มน้ำให้มากก่อนไปฉีดวัคซีนจนเป็นเหตุทำให้เกิดภาวะโซเดียมในร่างกายต่ำจนเกิดอาการชักโดยทางคุณหมอได้มีการระบุข้อความว่าน้องหมอนิวโรเมสส่งมาความเชื่อผิดๆที่ให้ดื่มน้ำมากๆก่อนและหลังได้รับวัคซีนเพื่อไม่ให้เลือดอุดตันอาจเป็นอันตรายเพราะทำให้ระบบโซเดียมในเลือดต่ำแบบนี้ได้ปกติดื่มน้ำอยู่เท่าไหร่ก็ดื่มน้ำเหมือนเดิมวันฉีดวัคซีนนะครับไม่ต้องอดน้ำไม่ต้องดื่มน้ำมากๆทั้งนี้เว็บไซต์สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหรือสวรสเผยแพร่บทความเรื่องดื่มน้ำอย่างไรให้ถูกวิธีโดยระบุว่าน้ำคือส่วนประกอบหลักของร่างกายร่างกายคนเราหากขาดอาหารสามารถอยู่ได้นานถึงหนึ่งสัปดาห์แต่ถ้าขาดน้ำเพียงวันเดียวก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้และอย่างที่รู้กันว่าควรดื่มน้ำให้ได้วันละ แปดถึงสิบ แก้วต่อวันขณะที่ร่างกายของแต่ละคนต้องการน้ำในปริมาณที่แตกต่างกันคำนวณได้โดยใช้สูตรน้ำหนักคูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ หาร สอง เท่ากับปริมาณน้ำหน่วยมิลลิลิตรเช่นน้ำหนัก ห้าสิบห้า คูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ หาร สอง เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิลิตรคือปริมาณที่ควรดื่มต่อวันถ้าหากดื่มน้ำได้น้อยกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการก็จะส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดทำงานได้ไม่ดีทำให้ร่างกายขับของเสียได้ยากและเมื่อเลือดไหลเวียนไม่สะดวกก็ส่งผลให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันอันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆและการดื่มน้ำที่ถูกวิธีไม่ใช่การดื่มทีละมากๆแต่เป็นการค่อยๆจิบทีละน้อยตลอด ห้าถึงสิบ นาทีซึ่งควรทำให้ชินสำหรับหนุ่มสาวออฟฟิศอาจวางแก้วน้ำไว้ใกล้ๆตัวเมื่อนึกขึ้นได้ก็จิบน้ำทันทีวิธีนี้จะช่วยให้ดื่มน้ำได้บ่อยและดีต่อสุขภาพท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ขอบคุณครับ